สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระบัวรอบหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ นี่นะครับองค์นี้ผมก็ไปเลี่ยมมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นเนื้อพิเศษด้วยนะครับ เป็นกรรมการนะครับเขาเรียกกระไหล สาม เค นะครับกระไหลทองเงินนาคนั่นเองนะครับผม องค์นี้มีกล่องเดิมด้วยนะครับ มีกล่องเดิม นี่คนที่เช่า ที่วัดตอนปีสี่สิบนะครับอะไรเนี่ยชื่อนิกกี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบตอนปีสี่สิบนี่เงินใหญ่นะครับ ไม่น้อยนะครับผม พี่นิกกี้นะครับ จางๆอยู่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ เขาเขียนของเขาไว้นะครับก็รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับหลวงพ่อทวดรุ่นสรงน้ำวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนะครับพศสองห้าสี่ศูนย์ พิธีสรงน้ำหลวงปู่ทวดเนี่ยจะตรงกับเดือนนะครับประมาณเดือนสามเดือนสี่นะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับคือฤกษ์เสาร์ห้านั่นเองนะครับผม พิธีพระดีนะครับผมรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับก็เอ่อพิธีใหญ่อยู่แล้วนะครับผมหน้าแขวนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น เอ่อเป็นพิมพ์บัวรอบนะครับที่หน้าแขวนเลยนะครับองค์นี้ผมไปเลี่ยมมาให้แล้วนะครับ ปี๊ดเลยกล่องเดิมเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล่องก่อนก็แล้วกันนะครับ มาดูกันนะครับพระองค์นี้ สวยนะครับผิวสวย นี่นะครับ เลี่ยมเงินมาแล้วนะครับ เลี่ยมเงินอันนี้เนี่ยก็เป็นงานเขาเรียกว่า งานเกรด เกรดทองนะครับผม เพราะว่าเอ่องานที่ผมสั่งเลี่ยมเนี่ยเป็นงานช่างทองนะครับ ช่างทองเป็นคนทำนะครับเป็นงานสั่ง เป็นงานสั่งตัดนะครับพันกว่าบาทเกือบเกือบสองพันนะครับรวมค่ารถค่าลาผมแล้วเนี่ยก็ไปกลับสองรอบนะครับก็ตีให้ผม สองพัน ก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆเอ่อได้รับความสะดวกไปนะครับผมก็ทำงานของผมนะครับผม นี่นะครับ เพราะว่า หาที่เลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับถึงมีเงินก็ไม่ง่ายนะครับผมบอกเลยนะครับ งานเนี่ยเขาจะเลี่ยมเป็นงานแกะมือยกซุ้มนะครับห่วงเงินใหญ่ๆหนาๆเนี่ยหนาปึ๊กนะครับไม่ต้องห่วง ลายกนกสวยๆข้างพญานาคนะครับ ข้างลายแกะเรียบร้อยนะครับ งานช่างทองนะครับผมงานช่างทอง ไปหาทำที่อื่นผมว่ามีสอง สองพันกว่าบาทด้วยนะครับเผลอๆนะจะโดนเอานะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมไปกันแบบว่าประจำแล้วนะครับผม ก็ได้เขาเรียกว่า ได้ของที่สมเหตุสมผลมานะครับแล้วก็คุณภาพดีนะครับผม แต่ว่าถ้ามันไม่ดีแล้วมันแพงคุณภาพไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไปอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ เห็นไหมครับเป็นงานงานเดียวกับช่างทองนะครับ ช่างทองผมเขาเฉียบอยู่แล้วนะครับผมร้านนี้นะครับ ปิดปาร์ตปิดปาร์ตนะครับเลี่ยมเงินมาก็สวยดีนะครับแล้วก็ไม่หนักแรงมากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ว่า เอาแค่แขวนเงินก็พอนะครับอะไรประมาณนี้หรือว่าอยากจะเก็บสะสมนะครับผมก็เลี่ยมมาให้แล้ว ก็เป็นพิมพ์บัวรอบนะครับเมื่อกี้เราเห็นขนาดของพระไปแล้วนะครับผม นี่นี่คือขนาดของพระนะครับจะประมาณนี้ ทำทำคลิปอยู่นี้นึกได้นะตาเห็นไปเหลือบนะครับยังไม่ได้ทำคลิปเนื้อทองคำพิมพ์กลางเลยนะครับเนี่ยลืม เดี๋ยวมาว่าเอานี้กันต่อนะครับให้เสร็จนะครับผม อ่ะ พระเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นกรรมการนะครับ เป็นเนื้อกรรมการนะครับ เขาจะนะครับ นี่นะครับกระไหลนาค ฐานเนี่ยเป็นทองนะครับ กระไหลทองกระไหลนาคกระไหลเงินอันนี้ก็เป็นกระไหลทองนะครับทำยากนะครับแบบนี้ ทำเว้นช่วงด้วยนะครับ ดูที่จมูกดูที่หน้าตาจมูกสวยนะครับกลมเป็นลูกชมพู่ มีการต่อโค้ดนะที่สังคาตินะครับ เนื้อเรียกเนื้อ สาม เค นะครับผม สามกษัตริย์นั่นเองนะครับ เนื้อสวยนะครับองค์นี้แล้วก็ผิวพรรณธรรมชาติเดิมๆสวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่กระไหลทองเต็มเปี้ยกระไหลนาคแล้วก็กระไหลทองที่จีวรนะครับที่องค์พระเป็นเงิน หล่อสวยๆนะครับองค์นี้ นานๆนะครับเจอสักองค์ สาม เค นะครับองค์นี้ สาม เค ชื่อก็เท่ดีนะครับผมก็คือสามกษัตริย์นั่นเองนะครับ กระไหลทองเงินนาค มีกล่องเดิมนะครับองค์นี้ กรรมการนะครับองค์นี้กรรมการ ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับมีกล่องเดิมพร้อมนะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะครับเกือบเกือบ สองพัน ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใด สนใจนะครับผมองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับผม แล้วก็มีนะครับพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม เอ่อกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผม พระเครื่องในช่องก็เยอะนะครับเยอะนะครับ เนี่ยเนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ รูปหล่อก็ยังเลี่ยมไม่เสร็จเลยนะครับว่าจะไปเลี่ยมรอสอสองร้อย อันนี้จะเป็นเนื้อนาคนะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะเนี่ยเลี่ยมทองมาเด้งๆทั้งนั้นนะครับ หนาๆบึบๆบับๆนะครับ ทุ่มทุนสร้างนะครับผม นี่ปิดปาร์ตนะครับ พระก็เยอะนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวไอ้ชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ ไลน์ เนี่ยแล้วก็ที่เบอร์โทรติดต่อเนี่ยผมก็จะลงเพิ่มไว้นะครับตรงคำอธิบายคลิปนะครับของทุกๆคลิปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆกลับมาไล่ทำนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ติดต่อผมง่ายๆนะครับแต่ว่าผมบอกเลยครับ Facebook ตอนนี้ผมก็จะมีปัญหานิดนึงครับ ไลน์ กับเบอร์โทรก็จะสะดวกที่สุดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ